สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่นกจะพาทุกคนมาทำซุ้มไม้ไผ่ อันนี้ก็เป็นบางส่วนที่พี่นกได้ทำเสร็จไปบ้างแล้วเนาะ ความสูงของเสาที่พี่นกทำซุ้มเนาะก็ความสูงอยู่ที่2เมตร10เซนเนาะก็แล้วก็คานด้านนี้พี่นกตัดอยู่ที่ความยาว2เมตร80เซนเนาะแล้วก็ ตรงหัว คานตรงนี้พี่นกก็จะวัดจากปลายจนมาถึงจุดที่พี่นกเจาะเนาะตรงนี้ก็คือ35เซนแล้วก็เจาะเนาะ แล้วส่วนเสาก็วัดจากหัวตรงนี้ลงไป อยู่ที่8เซนเนาะวัดแล้วก็เจาะตรงกลางแล้วก็ยึดด้วยน็อตเนาะ ก็พี่นกก็จะทำแบบนี้ทั้งหมด4เสาเลย ก็ออกมาลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็จะเหลืออีก1ชุด ที่พี่นกจะทำการเจาะให้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะว่าพี่นกทำยังไง หลังจากที่ตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ พี่นกก็จะมา เลื่อยคานขวางด้านบนเนาะ ซึ่งอันเนี้ยพี่นกจะใช้ความยาวอยู่ที่2เมตร60เซนเนาะ ก็ลักษณะจะเป็น ประมาณนี้นะทุกคน ที่เราได้คานด้านบนแล้วนะ พี่นกก็จะเอามาพาดในลักษณะอย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลยเนาะ ระยะห่างที่พี่นกวัดก็คือ 33 เซนเนาะ ยึดด้านหัวแล้วก็ด้านท้ายด้วยตะปูเนาะ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ
ตรงเป๊ะไม่ตรงเลย
หลังจากนั้นพี่นกก็จะตัดไม้ความยาว2เมตร80อีก7เส้นเนาะ เพื่อที่จะพาดขวาง อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลยเนาะ ระยะที่พี่นกวางไม้นะ ก็อยู่ที่ราวๆ35เซนติเมตรเนาะ ห่างกัน ก็จะยึดด้วยตะปูเหมือนเดิมเนาะ ก็พอวางแล้วแนวก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นด้านบนของซุ้มที่พี่นกจะเอาไว้ ให้ต้นไม้พาดเนาะ ด้านบนก็จะเป็นแบบรูปแบบตารางหมากฮอสเนาะ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ หลังจากที่พี่นกทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซุ้มไม้ไผ่ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวต่อจากนี้เนาะขั้นตอนถัดไปพี่นกก็จะเอาต้นไม้ ให้มันมาลามอยู่บนนี้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่นกคงขอจบเพียงเท่านี้นะฝากกดติดตามช่องบ้านนอกคอกนา@คำบกด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ